ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้ดิฉันได้อยู่กับ คุณประทีป ทิมให้ผลนะคะซึ่งเป็นเครือข่ายในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน ท่านมาในเวทีของ วันนี้แล้วเนี่ยท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
นับว่าเป็นมิติ ที่ ส่วนราชการนะครับ ได้ ให้ผู้มีส่วนร่วม นะโดยเฉพาะทั้งภาคราชการภาคเอกชน ประชาชนที่เกี่ยวข้อง ได้มาร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมได้รับประโยชน์และก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นมิติการทำงานที่เป็นการบูรณาการที่เป็นแบบอย่างที่ดี อย่างดีเยี่ยมเพราะว่า ทั้งองคาพยพในระดับ มหภาคหรือจุลภาค ทั้งในพื้นที่และในส่วนกลางเนี่ยเรา เราจะต้องมีการเชื่อมโยงประสานกันทุกภาคส่วนนะครับการ ทำอะไรถึงจะประสบผลสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนครับผม
ค่ะ
โอเคครับ